พอดีมาเจอพ่อการ
สวัสดีจ้า
บัดนี้ยังมาเศร้าครับผม มื้อนี้เช้าวันที่
29
29แล้วนะพ่อเนาะอีกไม่กี่มื้อก็ได้สิ้นเดือนแล้วครับ
ครับผม ครับ
พาพี่น้องมาที่บ้านนาฝายนะครับตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิตลาดนัดโคกระบือของเสี่ยสุภาพ พ่อการได้มาจากตัวมันนะ
ได้มา3ตัวจ้ะ
โอ้อันนี้เรียกว่าเป็นงอดอนที่สนอก <laughs> ควายดอน
ควายดอนตัวเมีย
อันนี้สองตัวนี้เป็นแม่ลูกหรือยังไงพ่อ
ไม่ใช่จ้ะ
เป็น
อันนี้ตัวอันนี้นางอันนี้ขายลูกมันออก
อ๋อเป็นข้างบ้านกันตีสองตัวเนี่ย
จ้ะ
อ๋อเป็นข้างบ้านอ่ะที่นี่เบิ่งนางก่อนดู นางนี่ผสมหรือยังพ่อ
ยังเลยจ้ะ
ขึ้นหรือยังครับ
อันนี้ยังไม่มีแววจะขึ้นละมั้งยังไม่ทันได้ขึ้นละมั้ง
หรือว่าในคอกบ่มีงัวผู้
ไม่หัวในคอกไม่มี
อ๋อก็เลยยังบ่รู้นะพ่อเนาะ
จ้า
ร้อยเท่าใดความสูงแล้วครับค่อยได้เบิ่งรายละเอียด104ฮอดบ่
อ้าว เอา
ถึงบ่พ่อ
ว่ามัน หวุดหวิดแล้วไป
นางเหลืองนะที่นี่เท่าใดครับมองเปิดราคา
13,500
ต่อได้เลยครับเด้อ
ครับคุยกันได้
13,000 ตำหนิติคนบ่มี
ไม่มีเลยจ้าประกันเลย
รับประกัน เอานางบี้ครับ
นางบี้15
15นี่คือหมายถึงว่า15,000
ครับผม
กี่ตัวแล้วคุณพ่อผ่านลูกอะ
เอาไม่เกิน3ตัวหรอก
ตอนนี้ได้ครับท้อง ผสมยัง
ท้องไม่ท้องนี่ยังไม่รู้เลย
บ่รู้ อ๋ออีหลายนี้ก็สูงอยู่ครับเนี่ย เปะซีที่ฮอดอยู่
ฮอด
ออกสไตล์โทน ขาวๆเหลืองๆอย่างนอนนี่แหละ10เท่าใดก็พ่อ
15
15ต่อได้แล้วครับเปิดแล้วครับ
ครับครับ
บ่ไก่ส่งให้พร้อม
ต่อได้คุยกันได้
อันนี้ได้ให้เนี่ยผู้หรือแม่เนี่ยพ่อ
อันนี้ตัวเมียจ้ะ
อ๋อ เพราะพี่น้องอยากอนุรักษ์ควายเผือกไว้นะครับ
อนุรักษ์ควายเผือก
เพราะการเท่าไหร่นางเผือกน้อยน่ะ
13,500
อ๋อ 13,500ต่อได้เลยครับเด้อเนี่ย เราเลยมาสามสาว เพราะการที่ขอเบอร์เด้
098
ครับ
213 6519
เพราะการจากหนองบัวแดงนะครับเพื่อพี่น้องอยากได้ไปไว้ในคอกเขาโทรหาเราเรารับประกันครับบ่ได้มีตำหนิติคน
รับประกันตำหนิตีโคน
นิสัยดีทั้งสองตัวนะพ่อเนาะหัวก็ได้
จ้า
แล้วค่อยโทรถามแล้วเบิ่งนะครับนะ
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าแง่กัน
ท้ายเราจะมากดเป็นรูปก่อน ไว้เจ้าของท้ายมาถึงบ่ แล้ว บ่เป็นท้ายเราทรงเลยท้ายเราเปิดเป็นรูปก่อนรูปเจ้าของท้ายน่ะ
ไหนบ่ทำบ่ทำบ่
ท้ายเราจะเห็นฮอดไหน ท้าย
ดีใจของนี่นะ ดีใจดีใจ
รับประกันให้คำนี้แข้งขา
เมื่อนี้พ่อโต้งในห้อยโต้งเราจากบ้านกกบกนะครับบ้านเราอยู่ตรงข้ามวิทยาลัยเกษตรเมืองชัยภูมิเราได้มาเมื่อนี้สองชุดนะพ่อโต้งเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องแม่แดงก่อนแดงๆนี่ไม่ลูกแล้วบ่ครับเนี่ย
ลูก
ผู้หรือแม่เนี่ยพ่อโต้ง
ผู้
โอ้บักละ ว่าเป็น สายเลือดผู้ใด บ้านๆหรือว่ามียี่ห้อครับ
ไอ้ งัว พอมันเรียบร้อยไปละ
อ๋อพอคุ้มฝูงแต่พอมียี่ห้อเนาะพอดีเนาะ
ครับ ครับครับ
แม่เขาพานยังโตแล้วครับ
ลูกแรกครับ
อ๋อลูกแรก ลูกน้อยอยู่ให้ขึ้นแล้วบ่พอตรงตอนนะขึ้นยัง มีอาการแล้วบ่ครับ
ผมมีรักทับแล้ว
เตี้ย
ครับ
มันมีงัวผู้อยู่ในคอกเด้ครับ
งัวผู้ในคอกครับ
โอ้140ที่ฮอดบ่ครับ
โอ้หอด
พอตรงเปิดเท่าไหร่แม่ลูกอะ
เปิด22,500
22,500เลยครับต่อได้ที่นี่มาเบิ่งหนังไงแต่นี่หนังเท้าออกทน2สีนี่
สีสอ
สีสอ จากโตแล้วเนาะนะพอตรง
ลูกสามขาท่อง
เขาสมบูรณ์ให้เราที่นะ
สมบัติเอพี
อ๋อมียี่ห้ออีกอ่ะ ทองไงเต็มแล้วแสดงว่าใกล้ที่นั่นน่ะรถพอตรงจากเดือน
ครับ 6เดือน7 เดือนแล้วครับ
โอ้รับประกันแล้วเนาะ
ครับ
140กันเท่าไหร่พอตรงว่าไว้
23,500ครับ
อ๋อราคานี้รวมส่งนะครับเลือกทำบ่ไก่เราส่งให้มาขอเบอร์นะครับมา
090-295-8237
พี่น้องอยู่ในงัวเลี้ยงงัวใหญ่เลยครับเนี่ยเราได้มา2ชุดมันน่ะพ่อโต้งครับต่อเราครับ
พอ
ตำหนิติคนบ่มีนะพ่อโต้งเนาะ
ครับ
ญาติกันซื้อเนาะ
อีหลานนี่ท้องหลายเดือนแล้วครับเนี่ยรับประกันท้องแล้ว
อีแดงขาย 28,000อีแดงกับตัวแดง28,000ตัวนั้นตัวที่สอง
เครื่องดำเลยครับเครื่องดำทั้ง2ชุด
ยังไงยังไงกินถุงยางเนี่ย
อันนี้ลูกซ้ายเขาครับนี่
นังที่ละ โอ้ยพอกันเลยละ เห็นเบิดละ เอาพี่บ่ตายเรื่องว่าสนุก ตายกระร่างเมียมันแพ้กัน มันซื้อ
พอดีมาเจอห้อยเขียนนะครับรถหกล้อมา1คัน แต่ว่าได้มามื้อนี้ก็ อ้าว
ได้ลูกน้อยกับสาว
ได้หนังเหลือง
ได้นางเหลืองลูกเหลือง
ลูกเหลืองลูกนี่เป็นสาวน้อยแล้วนะครับ
กับ ลูกเป็นสาว
ลูกแรกบ่ครับห้อยเขียน
ลูกตัวแรกครับ กับ
เอ๊ะเขาคนนี้เป็นตะเปาะอยู่เนาะ
เขาบี้ตรงเขาบี้แหละ
ก็เอิ้นบี้บ่ครับนี่ก็ได้
บี้
แต่ว่าอยากกินนั่นเด้ครับไหนเบิ่งแล้วนะ
บี้ซ้ำนี่กำลังบิดนะฮะกันบี้ได้ลูกสาวเราปิดที่บิดแต่ซ้ำ
เตี้ย <laughs> เขาก็ที่โพออกเรื่อยๆเนาะ แต่บ่ได้โพหลายดอกเลยครับ130ขึ้นอยู่ครับในลานนะ ลูกสาวนี่ก็ได้หลายเดือนแล้วเนาะพ่อเขียน 2เดือนได้บ่
ได้ ประมาณนี้2 เดือนเศษๆแล้วคันตามสายตาตามเคยเลี้ยง
อ๋อ เนาะครับ ลูกสาวก็พอเข้าทางเราอยู่ด้วยครับนะเดี๋ยวได้เบิ่งรายละเอียดพ่อเขียนแม่ลูกว่าเท่าไหร่ครับ
เอาเปิดไว้13,000เอง นางเอ้ย
13 13,000ได้2ตัว
นางเอ้ยอวยหน้ามาพี่ดูลูก
ละไหนเบิ่ง
เอ้ยอวยมาดู
เอาหน้าเบิ่งดูละ
เอาหน้ามาเบิ่งดูละ
เดี๋ยวว่าไปยังครับเอาเดี๋ยวเบิ้งนางรุ่นตัวนี้เขาเขียน
ทั้งโลก
นางรุ่นครับ
ครับผู้สาว
นางรุ่นนี่ว่าจังไดน่ะเป็นสาวเตี่ย
ผู้สาวผู้สาวผู้สาว
ขึ้นหรือยังล่ะครับ
เขาก็ตกน้อง
อีหลานี่สูงอยู่
สูง104ได้
เนาะแต่ว่าคันได้ความยาวยืดออกอีกหน่อยนึงเนาะ
ครับครับ
ที่เกี่ยวเลยเด้อนะครับ เราอยากบ่ยาวปานใดอันนี้ซื้อสารตัวน้อยเขียนเด้อ
ครับ
ที่นี่140พอได้บ่
ได้
หม่องว่าได้ครับ
500ปลายหมื่น
10,500
10,500เปิดไว้
ต่อได้อีกต่างหาก
คุยกันได้อีกต่างหาก
ไปส่งให้พร้อมเด้อครับเด้อกันบ่ไกลอ่ะ
ครับคันบ่ไก่
ห้อยเขียนผมขอเบอร์ก่อนนะครับมา
คันไก่ ครับ 0884836088
เราได้มา2ชุดครับ10,000กับ
ครับ
500กับอีก 13,000 ได้2ตัวห้อยเขียนให้มันหมานเลยครับเด้อ
ครับผม
มันหมาน พี่น้องโทรถามแล้วเบิ่งครับผมโทรถามแล้วเบิ่ง
เอ๊ะมื้อนี้ขาดชุดนี่บ่ก้อยใช่เลยตลาดนี่ฮะ
ลายตัวนี้เครื่องดำ เมื่อนี้พ่อม้าได้สาวงาม
มาเปลี่ยนพันธุ์เข้ากันนี่ละ
มา1ตัวได้ครับ ได้สาวงามมา1ตัวพ่อม้าไอ้ลายตัวนี้เป็นบ้านๆเนาะ
เออ
แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ด จากเดือนแล้วเนี่ยพ่อม้าอีหลานน่ะ
ว่าความอยากได้ก็13,000
โอ้เราเปิดไว้ 13,000พอนึกว่าจากเดือนแล้วอายุแล้วเนี่ย
เออต่อเอา โอ้หัวจะปีกว่าแล้ว
ขวบเท่าใด ขวบ2ขวบ3แล้วบ่
จะได้ขวบนี้แล้ว
ปีแล้ว
ขวบนิดนึงนะพอนึกเนาะร้อยเท่าใดครับความสูงแล้วว่า
เลย
130พอได้บ่ ตำหนิตีโคนเนี่ยพ่อมา
ฮะ
ตำหนิตีโคนมีบ่ครับ
130 150 แล้วกัน
ตำหนิ
เออบ่มี
นี้แล้ว
บ่มี 13,000พ่อมาเอาเบอร์มาเลยครับมา
0833816822พ่อมายังบ่าเมียงน้อย
เอาพี่น้องค่อยถามแล้วเบิ่งเด้อครับเด้อหน่อยว่าเพื่อจะได้ไปเลี้ยงไว้ในคอกก็ค่อยถามแล้วเอา ลานี่เครื่องดำครับเป็นสาวน้อย พ่อม้าก็ให้หมายแล้วคุณพ่อเด้อ ประมาณครับ
สามคนละ ได้ให้ตั้ง2,000บุญให้
มันจะไปลงนั่นแหละมันจะลงได้หรือไม่ โอ้ย มาเบิ้งเนี่ยผ่าเนี่ย
แต่2,000เนี่ยลดละร้อยแล้วนะ
ร้านนี้เครื่องดำด้วยครับ
เอาเงินขึ้นแล้วเนี่ย2,000
วันนี้เสือเหลือมแวะมาเล่นน้ำ พี่น้องทั้งน้าฝ่ายนะครับเสือเหลือมเนินสง่าฟาร์มอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิได้มาเมื่อนี้เตรียมรถ6ล้อเลยเสือเหลือมมา เอาที่เริ่มจากใส่เสียเหลือมจากไทยเนาะ
ครับแม่ลูกครับ
หนังขาวนี่แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกก็สีขาว
ลูกตัวแม่
อ๋อหลานน้อยตัวนะ
ครับ
เอาสงขอท่าได้ละลูกก็ได้ครับนะ ลูกแรกบ่ครับเสือเหลือง เห็นบ่
ว่าลูกสอง
ลูกสองอ๋อ ลูกเป็นลูกสาว
เราลูกแม่นมดี
ความสูง130พออายุเสือเหลืองเท่าไหร่แม่ลูกครับ
4,000 14,000
14ได้สองตัวได้ครับ 14ป้าทั้งพี่เสือเหลือง
ครับ
ผมเคยได้เก็บรายละเอียด
เอาเลย
ต่อเหล่าเลยครับเนี่ย ต่อเหล่า ที่นี่ หลังหูตัวนี้ได้เสือเหลืองหลังเนี่ย
อีตัวนี้มาสาวแล้วครับ
ท่านได้ผสมหรือยังครับ
ยังครับ
อ๋อยังไม่ได้ผสมขึ้นได้ใกล้ขึ้นแล้วเตี่ย
ใกล้แล้ว
เขาได้เสือเหลืองนะครับตัวเราเห็นเนี่ยนะ
ตัวนี้16,500
เป็นงัวเลี้ยงด้วยครับเด้องัวเลี้ยงงัวไข่ของเราเนี่ยอยู่ตัวลาตัวไส้เมาตัวนี้ได้ครับกลมอยู่นะเนี่ย
ตัวนี้ก็16,000
16,000เครื่องดำอย่างดีเอาหนังหูสีขาวนี่ครับ
ขาว14,000
14,000ที่นี่ทั้งคิดได้ครับเสือเหลือง
แม่ลูกครับ
มันมี3ตัวด้วยครับ
ว่านี่มันเป็นแม่ลูกมันหรอกนะ
ลูกตัวไหนนะ
ลูกมันตัวแม่กันละตัวแดง
อ๋อลูกตัวแดงตัวอยู่ไหนนะครับเด้อลูกก็เลี้ยงมันเท่าไหร่2-3 เดือน
ลูกได้5 เดือนแล้วตัวใหญ่แล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้ตัวหลุบมุมอยู่นี่เลยครับเนี่ย เดี๋ยวก็ท่านถามตัวนี้ก่อนตัวเมาแดงเท่าไหร่ครับเนี่ย
หม้อแดง12,000ครับลูกเค3เนี่ย
หัวสาว
ครับสาวน้อย
อ๋อที่นี่อ่ะแม่ลูกคุณนี่ครับ
แม่ลูก19,000
19,000ลูกเป็นลูกสาวเลยครับเด้อเนี่ย
ครับลูกตัวแม่
โอ้เราเลยมาหลายชุดอยู่
แม่ลูกแรก แม่ลูกแรก
พี่น้องอยากได้ชุดใดหรือว่ามีงบประมาณปันใดก็ได้ค่อยโทรต่อรองหน่อยครับเด้อคันบ่ไก่เราส่งให้
ราคาห้องเท่าไหร่
รับประกันพร้อมเสียลืมละ
ครับ
ขอเบอร์ไว้นะครับมาเพื่อพี่น้องโทรหา
0810939892ครับผม
เสียลืมจากเนื้อสง่าแล้วครับเสียลืมมันๆนะครับเด้อ
ครับ ห้อยลืม
ครับผมมันๆครับ
ครับผม
กีฬาตัวนี้ก็หูเลยครับนะหง่าคมอยู่ อันนี้ส่วนนี้มีสายเลือดครับตัวไส้เมาเนี่ยมีสายเลือด
โอ้ยจะเอาไปขายยังไงเนาะ
อ๋อขายอันละ20น่ะวันนี้
เอาไปขายแพงเขา
เอาไปเลยจ้ะ
เราได้มาหลายตัวอยู่แล้วครับเสือเหลืองกันพี่น้องก็จะค่อยโทรหาเราเอาครับ พ่อสมานได้ งัวเลี้ยงด้วยครับนะได้มาสองสาว
ครับได้มาสองตัว
คือส่งเขาท่าแท้พวกนั้นแหละพ่อ คอกบ่จื้นหรือหมดครับนะ
บ่ครับก็ผมมันบ่จือนะมันกว้าง
แสดงว่าพ่อสมานแล้วดูแลคอกดีแล้วครับนะ
กว้างมัน
บ่ได้ มีห้อยเปื้อนขี้ตมขี้โคลนเลย
บ่เปลี่ยนบ่หยังเลยครับ
เอาพ่อสาวงามตัวนี้มาอีหลาตัวนี้
อีตาตัวนี้ผมมาเดียว15,000ครับ
15,000
แม่นครับ
อ้าวคือยังส่งคกยอกเติบได้นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
130ได้อยู่นะ
แม่นอยู่ครับ
หากเบสเขาเป็นบ้านๆได้ครับนะ10,000 กับ 500แล้วอีหลาตัว
สองตัวราคาเดียวกันครับ
อ๋อราคาเดียวกัน
แม่นครับ
สูสีกันเนาะอายุอานามกันนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
แต่อีหลาทั้งพุ่นจากสีเข้มน้อยนึง
ครับสีเข้มน้อยนึง
เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงที่ไหนที่ขอเบอร์พ่อสมานไว้นะครับ พี่น้องก็จะค่อยโทรหาพ่อสมานเรา
ครับครับ
สอบถามในเบอร์นะครับเด้อนะ 0972389252 อีกเบอร์นึงก็ 0967573435
เบอร์ล่างสิมีไลน์กับจากเบิ้งหมู่อยู่บ้านก็ โทรไปหาได้ครับ
เพื่อพี่น้องอยู่บ่ไกลนะครับบ้านพ่อสมานและอยู่บ้านนายอินแต่งตำบลภูแลนคาบ้านพ่อชัยภูมิเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปเบิ่งของจริงได้ครับ มันมีหลายอยู่ครับแต่ว่ามื้อนี้เราเอารถน้อยมาได้ทุกมาสองสาว
ครับ
รับประกันนะพ่อเนาะ
แม่นครับรับประกันทุกท่าน
ตำหนิที่คนบ่มีดอกนะครับเนาะ
บ่ครับบ่
แล้วค่อยโทรหาเราครับ เสียปอกได้แม่ลูกมาเอาหรอกเสียปอกลูกคือเฒ่าท่าแท้
ครับ
บักหลาน้อย แม่จะพาจะโตแล้วครับ
หัวลูกแรกครับ
ลูกแรก
ครับ
เขาดอเขาเตะ
เขาดอครับเขาดอ
ลูกนี่มีสายเลือดบ่เนี่ยถึงบ้านๆแต่ว่าเบิ่งทรงแล้วคือที่เขาทาเนาะ
บ้านๆครับบ้านๆครับ
พอเขาอะเขาที่โพอยู่ด้วยครับเนี่ย
ครับมีเขาอยู่
เท่าไหร่เสียปอกเปิดไว้แม่ลูก
เปิดได้15,000ครับ
15,000 ต่อได้เนาะ
ครับต่อได้
มาเอาเบอร์มาก่อนนะครับมา
093ครับ
093
083
083
5619
พี่น้องค่อยโตเราเด้อครับเด้อนะครับ คันบ่ไกลแล้วก็ส่งให้ได้อยู่แต่ต้องมีกี่คนเด้
บ่มีหรอกครับ
อ๋อ
อ๋อมีเนี่ยครับขามันเป็นยังไงนึงบ่ได้
แม่เขาเตี่ย
ขามันเป็นขาคล้ายๆ
ข้อสิงเตี่ย
ขาหมูนะครับมันก็สิขาหมู
อ๋อใส่ตัวใดขาซ้ายขาขวา
ขาเนี่ยครับ
ขาหลัง
ครับขาหลังมันเป็นตุ๊กปุ๊กมันหาว่ามันข้อสิงดอกเขาเอิ้นว่าข้อหมู
แต่ว่าหากย่างปกติหรอกเหรอ
ครับบ่เป็นหยังครับ
อ๋อแล้วก็บอกตรงนี้เลยครับนะ อ้าวพี่น้องค่อยต่อเราเลยครับ งอไม่รู้ว่าก็อยากลงตัวเนี้ย130ขึ้นแล้วเสียปอกเนาะ อันนี้เป็นผู้น้อยของไอ้สมนะครับเราว่าไว้35ก็อยากจอยเนี้ยอยู่ดอกครับนะ ได้ขอเบอร์เพื่อพี่น้องอยากเอาไปไว้ในคอกด้วยครับนะ เลี้ยงขึ้นมาคณะอ้วนก็ที่พอได้เลี้ยงนี่หรอกครับเราเปิดไว้35ต่อเราด้วยครับ ต้องขอเบอร์นะครับ
0958753637 ค่ะ
พี่น้องต่อเราได้ครับเด้อ
ต่อเอาจ้ะต่อเอา
ไอ้หนุ่มรูปหล่อเนี่ย
จ้ะไอ้หนุ่มรูปหล่อ